แจ้งข่าวนะครับผมวัดหลินฟากงตอนนี้เขาเปลี่ยนคนดูแลแล้วเป็นคนนี้ดูแลนะครับซีฝูก็เป็นคนนี้นะแล้วก็ องค์ฉ่อยสันไม่มี ไม่มีซุ้มไม่มีหลังคาแล้วนะ ตรงนี้การซื้อธูปนะครับเมื่อก่อนขั้นต่ำสิบเหรียญตอนนี้เป็นสิบแปดเหรียญชุดเล็กนะครับบายฉ่อยสันก็หกสิบแปดเหรียญ เหมือนเดิมนะครับผมโต๊ะเจซายส่วนข้างบนนี้ก็มีไฟประดับสวยงามกว่าเดิมนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนทีมแล้วนะ อันนี้คือวัดหลินฟากงนะครับก็ เปลี่ยนทีมเรียบร้อยข้างบนก็ดูโล่งโปร่งขึ้นนะครับแจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบนะครับยุคใหม่ชุดใหม่มาดูเนี่ยดีขึ้นสถานที่ดูปลอดโปร่งนะครับสวยงามกว่าเดิมแล้วก็พนักงานอัธยาศัยดีกว่าเก่านะครับผมก็แจ้งให้ทราบเผื่อใครยังไม่ทราบความเปลี่ยนแปลงของวัดหลินฟากงนะครับ ไหว้ ชอยสันก็กระดาษโอจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับพนักงานน่ารักอันนี้คือคนที่จะนำสวดนะครับคนนี้ตอนนี้เห็นอยู่คนเดียวนะก็เขาเปลี่ยน ใหม่หมดเลยระบบนะครับ แดงเขาไม่ได้ให้แล้วนะครับจะเป็นซองอย่างนี้มานะการ์ดแดงไม่มีแล้วข้างในมันจะมีก้อนทองนะครับ ไม่รู้ว่าเขาลองเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่านะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะนะครับอันนี้ตอนแรกว่าเข้าใจเป็นช็อกโกแลตแต่ว่าถามเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกมันเป็นก้อนที่เอาไปชงกับน้ำร้อนคล้ายๆน้ำชาดื่มนะครับนี่ก็คือยุคใหม่ของวัดหลินฟากงฮ่องกงนะครับ